ก็ คอยติดตามเชียร์ตลอด นะครับแล้วกลับมาก็ทำให้พวกเราใจชื้น ขึ้น
Fighting for our country.
ก็
We feel everybody try to
หวังว่าก่อนต่างประเทศแล้วก็แข่งขัน หลายแมตช์ด้วย มีโอกาสได้แข่งกับต่างประเทศทีมชั้นนำของต่างประเทศ พัฒนาตัวเองมารับใช้ ทีมชาติของเราต่อไป ครับแล้วก็ยังอยู่ในวงการของวอลเลย์บอล แล้วก็ต้องรับใช้ทีมชาติ อย่างนี้เรื่อยๆต่อไปขอให้น้องๆรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็เป็นมืออาชีพให้ได้นะครับในวันข้างหน้า ที่ขอฝากไว้แล้วก็สุดท้ายก็ขอขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับต่างประเทศก็ประมาณสิบสิบวันนี้ นะคิดว่าพวกเราคงคิดถึง คิดถึงบ้าน คิดถึงอาหาร ครับเดี๋ยวนี้เราไปทานอาหารร่วมกัน
หนึ่งสองสาม นะ โอเค ไปหนึ่งช็อต ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้โอเคครับ
ลานิดนึง
Maybe กี่วัน just some uh, few days we will meet again.
บอกว่าเราเรา แล้วแต่แล้วแต่พอทาง เยอะ